สวัสดีจ้าพี่น้อง อีป่ายซื่อเช่นเคยจ้า <laughs> เลิกงานตอนแลงพี่น้องเอ้ย สิพาพี่น้องมาเบิ่งปลา ก็อยู่บ่ไกลจากห้องปานใดครับ เดินมาประมาณสักครึ่งกิโลนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งมีแต่ปลาครับผม มีแต่ปลาเลยพี่น้อง ปลารกคักขนาดพี่น้อง เดี๋ยวกลับกล้องไป เทนกล้องไป มาเบิ่งปลาครับพี่น้อง เอ้ย มาเบิ่งทำเล ทำเลว่าสิเอามองมากาง โอ้ ปลารกขนาดครับพี่น้องเอ้ย โอ้ พุ้นพี่น้องเอ้ย ปลานิล โอ้ย ลุยลาย ลุยลายเต็มเลย จักมองเห็นบ่เห็นเด้อพี่น้องเอ้ย มันเทิงสิมืดจักหน่อยหนึ่งอยู่ดอก เฮ้ย บักหลายเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ลุยลาย ลุยลายอยู่ข้าง อยู่ลึกๆ ไปพุ้นน่ะพี่น้อง มองบ่ทันให้พี่น้อง มองบ่ทัน มันว่ายไปไหม เดี๋ยว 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 เดินไปก่อนพี่น้อง โอ้ รกคักขนาด โอ้ พุ้น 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 วิ่งจวด จวด จวด พุ้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ ผู้ใดเอามองมากางพี่น้อง นั่นรอยมองขาด มาหาเบิ่งทำเลครับผม นี่แหละครับ อยู่ไต้หวันก็ปลาหลายคักขนาดพี่น้อง บ่ต้องห่วงเรื่องปลานะ ผมบอกตามตรงเลย ปลาหลายคัก สิเอาจั่งใดส่ำนั่นล่ะ เดี๋ยวก่อน พู้น ลุยไล่ ลุยไล่ ลุยไล่ไปพุ้นพี่น้องเอ้ย มองบ่เห็นดอก มันไกลพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ เบิ่งทางพี่น้อง โอ้ นี่แหละครับ เป็นคลองแบบว่าเขาบ่ได้หวงบ่ได้อิหยังหรอกพี่น้องเอ้ย เป็นคลองสาธารณะ หากินหาอยู่ได้สำบายครับผม โอ้ย บ่เห็นแม่พี่น้อง แต่ว่าผมเห็นอยู่ แต่พี่น้องน่าจะบ่เห็นดอก พุ้นน่ะ ลุยไล่ ลุยไล่ ลุยไล่อยู่พุ้น มันอยู่ไกลแหม มันบ่มาทางพี้ มันย้านคน ทำไม เฮ็ดจั่งใดสิซูมให้พี่น้องได้เห็นวะ ปลานิลครับผม ปลานิล เดี๋ยวผมจะลองซูมดูเด้อพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ครับ พุ้นน่ะ ลุยไล่ ลุยไล่ ดำเต็มอยู่พี่น้อง มันอันนี้โพดบ่ มันจั่งใด ลุยไล่ ลุยไล่ เต็มเลยครับผม โอ้ แหหว่านลงคราวเดียวล่ะพี่น้องเอ้ย เต็มเลยอะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย นี่ใต้สะพานนี่ครับ ตรงใต้สะพานแฮ่งแต่หลาย แต่ว่ามันรกคักพี่น้อง ไปบ่ได้ โอ้ ปลา ฝนก็รินเม็ดเด้นี่พี่น้องเอ้ย เลิกงาน 5 โมงมาก็สิได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน แต่ว่ามาเบิ่งอันนี้ก่อน มาเบิ่งทำเลเบิ่งปลาก่อนว่ามันโอเคบ่พี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ ลุยหลายเต็มเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ อลังการงานสร้าง โอ้ย พุ้นพี่น้อง รกบ่ ป่าเขาอยู่ใน <laughs> เอ้ย แต่ว่ามันบ่เป็นตาย้านคือบ้านเฮาดอก อยู่พี้มันบ่เป็นตาย้านดอกพี่น้อง เดินตัดไปนี่ได้อยู่บ่ ว้าว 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 โอ้ แม่ ทีนี้ข่อยเคิ่งเอวละบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย แม่นบ่น้อนี่เนาะ โอ้ย ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว <laughs> โอ้ ลำบากลำบนแท้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็นปลาแบบประทับใจเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า มาเบิ่งแล้วก็ให้พี่น้องได้เบิ่งนี่แหละครับ ผู้ใดมักหาปลาสิเป็นแบบข่อยล่ะ มาหาเบิ่งหานั่น รกส่ำใดก็เข้าครับผม โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวไปอาบน้ำ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ลุยงานต่อมื้ออื่นครับผม พักผ่อนให้เพียงพอเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า ชิว